ไปดูกันต่อนะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีงาน MoneyExpo นะครับบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักทีเดียวครับ โดยงานมหกรรมการเงินกรุงเทพนะครับครั้งที่ 24 MoneyExpo 2024 ครับได้จบลงไปแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ตลอดทั้ง 4 วันนะครับมีประชาชนและผู้ประกอบการมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวครับ แล้วก็มามองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อบุคคล เงินฝาก สลากออมทรัพย์นะครับประกันพร้อมโปรโมชั่นพิเศษภายในงาน เอ๊ะไม่แน่ใจว่าสลากออมสินน่าจะขายดีเป็นพิเศษหรือเปล่านะฮะ <laughs> รวมถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนครบวงจรครับไม่ว่าจะเป็นทองกองทุนหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับตามแนวคิดการจัดงานก็คือ Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคนนะครับลองไปชมบรรยากาศกันดูฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มีประกันมีอะไรก็ส่วนใหญ่ครบวงจรแล้วเนาะ
การเงินต่างๆ
ค่ะมันมีด้านการเงินหลากหลายให้เราเข้ามาดูให้ความรู้เราอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ มีกิจกรรมด้วยต่างๆ
ในมีกิจกรรมแล้วก็ลงทุน
ชอบค่ะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกของแจกแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับการลงทุนต่างๆค่ะ
ก็น่าตื่นตาตื่นใจครับ แล้วก็ใหญ่โตเหมือนเดิม <laughs> นะครับ แต่ละบริษัทแต่ละธนาคารก็มีแคมเปญที่หลากหลายนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะมีความพิเศษมากขึ้นเกี่ยวกับประกันต่างๆ ใช่วงเงินการออมอะครับ แล้วก็พ่วงแบบประกันไปด้วย อ๋อในงานนี้ก็ดีกว่าครับ สะดวกแล้วก็เหมือนรวมทุกธนาคารไว้ที่เดียว แล้วก็ทำให้แบบว่า คือมันสะดวกสบาย คือเดินไปอีกที่หนึ่งก็คือเป็นอีกธนาคารหนึ่งแล้วไงไม่ต้องไปเดินหรือว่าไม่ต้องไปหาอะไร ใช่แล้วแคมเปญค่อนข้างเยอะด้วยครับ แข่งขันกันสูงมากเลยตอนนี้
ออกมาครั้งแรกเลยค่ะก็มาดูส่วนใหญ่อยากดูข้อมูลเรื่องการออมกับการลงทุนอะไรอย่างงี้ค่ะบางบูธเขาก็จะมีแบบ เปอร์เซ็นต์หรือว่าส่วนลดอะไรอย่างงี้เพิ่มเขาก็มีแนะนำเรื่องแบบการลงทุนการออมอะไรอย่างงี้แล้วก็มีลดหย่อนภาษีด้วย
ซึ่งภายในงานนะครับก็มีงานสัมมนาครับจากกูรูตลอดทั้ง 4 วันก็สลับสับเปลี่ยนมาให้ความรู้อัปเดตสถานการณ์การลงทุนนะครับแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินมามอบความบันเทิงให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วย งาน MoneyExpo ครั้งต่อไปนะครับจะเดินทางไปที่หาดใหญ่ครับชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มาร่วมงาน MoneyExpo 2024 หาดใหญ่ได้กำหนดการคือวันที่ 5 ถึง 7 กรกฎาคมนี้ครับ จัดที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 และลานโปรโมชั่นชั้น 1 เซ็นทรัลหาดใหญ่ ติดตามข่าวสารได้นะครับ ทั้ง แฟนเพจนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนะครับ เรามีจัดทำแฟนเพจ MoneyExpo เอาไว้นะครับ ลองไปอัปเดตข่าวสารกันได้
ค่ะ เดี๋ยวเอาความคืบหน้ามาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบผ่านรายการของเราด้วยนะคะ